เหี้ยอะไรกับกูล่ะเป็นเหี้ยอะไรกับกูนักหนาอีส้นตีนเป็นเหี้ยอะไร
ช่างอีควายวันนี้พันกัน แล้ว เป็นเหี้ยอะไรสัตว์
แล้วเป็นอะไรควยอะไรล่ะ
แล้วจริงไหมที่ควายที่ตัวจริงที่ควายใส่ชุดที่ใบกับหมวกกันน็อกสีเขียวแล้วรองเท้าช้างดาวอีเหี้ย
โอ้โหสภาพ
อีควายอีเด็กอัปปีแบบมึงนี่ควายไปตายมึงทุเรศทุลังนี่ควายไปด้าสมเพศพ่องตายกูยังขายขี้หน้าแทนพ่องอีควาย
กู คิดว่าควยมันพูดในส้นตีนอีหน้าหนังหี เออสภาพเนาะอีเหี้ยอีหน้าหนังหีควย
อีสัตว์รู้ทั้งรู้ได้ควายพ่อกับแม่มาตายได้ควายจะเป็นเด็กกตพาได้ควายจะตายควายแม่ควายเดินเอ๋อแดกอีควาย
ไปเสือกอะไรกับกูล่ะอีเหี้ยนี่เป็นไร ส้นตีนเป็นอะไรกับกูล่ะเป็นอะไรกูนักหนาอะไร
อีสัตว์อย่างกับพวกเหงอะงะเหงอะงะได้ควายพวกไอ้เอ๋ออีสัตว์กูไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร
เมื่อสมองเออเหลออ่ะ มึงคลอดลูกมานี่
อีสัตว์แบบมึงนี่ควายกูจะบอกให้จะตายได้ควายลิ้นไก่ก็สั้นอีควายพูดก็ไม่ชัดเท่ากูดิควายไอ้พวกลาแบบกูดิควายอีฉกกระเปดอีควาย
มึงคลอดออกมานี่มึงใช้ อะไรมึงใช้น้ำอสุจิเข้าไปเหรอหรือว่าในสมองมึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยอีต้นตีนอีนั่นอะไร
อีสัตว์อีเป็ดอีลาวอีสัตว์อีควายตัวก็สูงตัวก็เตี้ยพ่อแต่ได้แม่ไอ้ควายมึงก็ไม่ได้เกลียดจริงๆนะเหี้ย
มึงเสือกอะไรกับกูอะไรอีต้นตีนเนี่ยควย เออแล้วมึงเสือกอะไรกับกูล่ะเออแล้วมันส่วนไหนของมึงไม่ทราบอีต้นตีน
แต่แล้วกูเสือกแล้วมันจะตายเหรอไอ้ควายกูไปเสือกบ้านพ่อแล้วกูคนไทยอีสัตว์มึงไม่เข้าใจความรู้สึกคนไทยชอบเสือกไอ้ควายอีคนชัน
โอ้โหกูรู้หรอกว่ามึงชอบเสือกอะ
อะไร แต่คนอีแคมโบเดียนแบบมึงควรจะมาต่อรองต่อเถียงมึงก็ไม่เข้าใจกูดิแม่ควายจะตายเหรออีเอ๋ออะไรอีควายเฮ้ย
เสือกอะไรล่ะอีเหี้ยต้นตีน โอ้โหเสือกอะไรกับกูกูอยากพูดอะไรก็เรื่องของกูไหม
ไม่รู้มันจะร้อง
ไอ้ควายด่าจนเสียงกระสอนนะไอ้ควายฟังดีอีดอกนี่ควายกูด่าจนเสียงจะกระสอนนี่ควายจะร้องไห้อีสัตว์
เออ
หลังสั่น
โอ้โหควยมึงแหละควยต้นตีนนี่น่าหนังอีควยเป็นควยไรล่ะต้นตีนอีเหี้ย
สักพักได้แม่ไอ้ควายปลอมใจตายจะไปแดกเหล้าขาวที่ควายแม่จะผูกคอตายที่ควายไลฟ์สดนั่งไลฟ์สดอีเหี้ย ไอ้ควายนั่งไลฟ์สดเพราะอะไรควายเออแดกได้แม่ไอ้ควายปลอมใจตายเพราะกูด่าอีเหี้ยเพราะโดนปมมัน
โหไรสดบ้านแม่มึงอะอีเหี้ย
อีกันนี่อย่าเสียงสั่น
ไอ้ควายโดนปมมาตั้งแต่เด็กกับควายแดกนั่งแดกเหล้าขาวพ่อมันไอ้ควายมึงไม่น่าเกลียด
ความดันขึ้นแล้ว
โอ้โหสภาพตั้งแต่แม่มึงทำแบบนั้น
จริงๆมึงแต่มันเพี้ยนไอ้ควายเหยอะ
ความดันขึ้นแล้วความดันขึ้นแล้ว
เนาะมึงคง จดจำในสังคมแบบนั้น
อะไร
ใคร
มาเนาะ
ดับเบาหวานดับเบาหวานมาดับเบาหวานมา
จะแบบมึงดิควายอีนาง
โอ้โ
ดับเบาหวานตาม
เอก
หกู
เอ็
มาเพื่อน
ก็ดีกว่ามึงแล้วกันอีกควย
มวีหนังโป๊อีสัตว์พ่องตายอีนางเอกเอ็มวีหนัง
พ่อแม่
เสือกอะไร
อีเสีย
โป๊ด่าไอ้ควายแม่เย็ด
กับกูล่ะอีเหี้ยส้นตีน
เป็นบ้าหมู
อีควายก็ไม่ได้หน้าตาปกติหน้าตาอยู่ส้นตีนหน้าตาอย่างยุงอีสัตว์พ่องตายได้แม่อีควายสมควรตายจริงๆเลยมึงกับควายเออแดกอีเหี้ย
โอ้โหสภาพเอาก็รีหนังหน้าสู่คนอื่นอ่ะมึงไปส่องกระจกไปไปตักน้ำใส่กะลามะพร้าวไปส่องดูไปอีควยส้นตีนอีหน้าหีเป็นอะไรกับกูนักหนา
อีสัตว์กูจะบอกให้เด็กปีศาจแบบมึงนะอีสัตว์อีควายเดินออกจากบ้านทีไม่มีใครจะเอามึงไม่มีใครจะเหลียวแลมึงหรอกไอ้ควายก็มึงจะได้ว่าตาหน้าตาเหี้ยเหี้ย
ชอบเสือกมากนะ ไป หาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างเนาะไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นหรอกควย
กูจะไปทำแบบเหี้ยอะไรควายในเมื่อที่กูนั่งด่ากับมึงได้แม่ไอ้ควายเพี้ยนนะ
โอ้ สภาพกูรู้หรอกสมองมึงคิดไม่ได้นี่เหี้ย
กูนั่งด่ากับมึงดิควายจะพงสภาพวันนี้กูดูดีกว่ามึงทักทีใครจะไปแต่ง
เออ
ยืน
ทรงช่างแบบ
มึงไม่มี
มึง
มึงเลยอีควาย
สมองให้คิดอ่ะเนาะ
ไอ้แม่ไอ้ควายกูดูดีกว่ามึงตั้งแต่กูไม่แต่งทรงช่างลงสตอรี่แบบมึงดิควายแม่ได้เวลาอัพสตอรี่ได้แม่ไอ้ควายแต่งตัวทรงช่างไอ้เหี้ย
เออเย็ดพ่อเย็ดแม่มึงไงอีควย พ่อแม่มึงเย็ดกันเหรอถึงได้ออกมาเป็นแบบมึงอ่ะอี
เหี้ยเบา
ระงับเบาหวาน
ใคร
หวาน
ก่อนระงับเบา
จะไปแต่งตัว
กำลัง
พ่อแม่
หวานก่อน
ทรงช่างอัพสตอรี่แบบมึงดิควายแม่ไอ้ควายไปเพี้ยนไอ้ควายมึงก็ไปเพี้ยนไอ้ควายมึงก็มันโง่ไอ้ควาย
มึงไม่ได้เย็ดกันเหรอ แล้วมึงเสือกอะไรกับกูพ่อแม่มึงไม่เย็ด
ระงับเบา
อีปึกอี
กันเหรอ
หวานก่อน
ควาย อะไรมึงจะเถียงเหี้ยเถียงกับ
เป็นไงสัตว์ กูหาคนใหม่
แล้วมึงเป็นอะไรล่ะอี
เพดานเหรออีควาย
สัตว์ตาย
ควยมึงเป็น
ด่าก็ไม่ทันกูดิควายด่า
ไปเลยเพื่อนเร็ว
ส้นตีนอะไรอีหน้าหญิงเป็นควยอะไร
ไอ้พวกโง่ดิควายอย่าพวกเอ๋อจริงๆเลยนะมึงนี่อีควายเอ๋อ
อย่าพูดตามอีอย่ามัน
เออมึงเป็นควยอะไรอี
ไอ้ควายเวลาจะด่า
เพื่อนยิงยาสลบ
ส้นตีน
ดิควายเลิกไหมควายเลิกได้เลิกนี่สัตว์เถียง
ดิมึงยืนทำไมยิงยาสลบเร็ว
อย่า
อีสัตว์
โอ้โห
อีเหี้ย
พ่องตายบ้านพ่องเรียกด่าได้ควายมันบวก
เลิกเหี้ยอะไรล่ะ สภาพอีเหี้ยอี
ยิง
อีสัตว์
ส้นตีน
ยาสลบเพื่อนยิง
ไอ้ควายเวลาด่าไอ้
มึงเป็นเหี้ยอะไรกับกู
ยาสลบเร็ว
ควายอย่าเถียงเพดานไอ้สัตว์กูไม่รู้
นักหนาวะ
มันไม่ไหวแล้ว
เป็นเหี้ยไอ้ควายอย่าพวกเอ๋อแดกไอ้ควาย
ควยนี่เป็นเหี้ยอะไร
ช้างตกมัน
อีสัตว์กูจะบอกให้นะอีควายอีควายถึกแบบมึงนี่สัตว์สมควรตายนะว่าไอ้ควายช้างตัวก็ดำไอ้เหี้ย
โอ้โห สภาพมึงนั่นแหละอีควยอีส้นตีน
ไอ้ควายตัวดำไม่พอนี่สัตว์ทำตัวไอ้ควายน่ารังเกียจ
เฮ้ยเอา มีด มา
โอ้
ไอ้
เอามีดมา
โห
ควายมึงไม่น่ารังเกียจ
ผ่าไขมันออกเลย
สภาพมึง
สมควร
เหี้ย
ขาวมากเลยอีควยอีส้นตีนอีหน้าไหน
ตายตั้งแต่เกิดมาบนโลกนี้สัตว์อีโลกโลกไอ้เหี้ย
ไขมันอุดตันนี่
มึงเป็นเหี้ยอะไรกับ
ไอ้
สัตว์ฆ่ามัน
กูนักหนาวะ
ควายเกิดมาก็โลกโลกเลยไอ้สัตว์จะบอกก็ได้สมควรตายได้ควาย
อีส้นตีนควยนี่เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรก่อนอีเหี้ย
แล้วทำไมมันจะตายเหรอไอ้ควายอีลูกอีหนอแตดลูกอีหนอแตดจะตายอีสัตว์เอ้ย
เออมึงจะตายได้เลย ถ้ามึงเหงามากมึงไปกัดลิ้นตายเลยไม่ก็เอาเชือกแบบไปผูกคอตายเลยไปอีควยอีส้นตีน
อีควายก็ลูกอีหนอแตดแบบกูได้ควายจะมาเขี่ยตะชาไอ้ควายที่ทำตัวคงทำตัวเครียดแบบกูเลยไปตายในบ้านพ่อหรือว่าเออแดก
โอ้
สภาพพ่อมาดูส
อีเหี้ยนี่เหี้ยเป็นควยอะไรกับกูนักหนาวะ
ภาพกูดูดีตั้งแต่ไม่ได้แต่งตัวอะไรควายเหยอแดกอีควายอีสมเพลงอีสัตว์
เอออีเหี้ยพ่อแม่มึงไม่สั่งสอนหรือไงหรือว่าพ่อแม่มึงตายแล้วถึงไม่สั่งสอนมึงอีเหี้ยอีส้นตีน
จะควายแม่จะควายตอนกลางคืนนะควายต้องการรักดีๆไปหาหญิงในพัทยาไอ้ควายอย่ากูรู้ดิควายอย่าทำตัวเอ๋อแดกเหมือนพ่อดิควายชนชั้นต่ำมึงอีควาย
พ่อแม่กูไม่สั่งสอนหรอกมั้งอีเหี้ยถ้าสั่งสอนออกมาได้แค่นี้อะไม่ต้องสั่งสอนหรอกอีควย
อีสัตว์จะทำตัวตกตรงตกต่ำเหมือนพ่ออีสัตว์กูบอกให้ด่าได้แค่ดิควายอย่างกับพวกนั่งบดอีควายไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเอ้ย
เออพ่อมึงไอ้ควยอีส้นตีน พ่อมึงไม่สั่งสอนไงพ่อมึงตายแล้วเหรอ ทำไมไม่สั่งสอนมึงวะอีเหี้ย
อะไรกูมึงอ่ะบอกกูบอกว่าพ่อกับแม่มึงก็ไม่สั่งสอนอีควายไม่เกี่ยวเหี้ยกับพ่อกับแม่กูอีควายมึงรู้ปะเนี่ยอีควาย
เออแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูล่ะ
ไอ้ควายอย่างพวกเอ๋อแดงไอ้ควายกูจะบอกให้ไอ้ควายคำด่ามันแก่จริงนะอีดอกนี่คำด่าไอ้ควายคำด่า2018คำด่ากู 2024
ควยมึงเป็นส้นตีนอะไรอีหน้าหินมึงเป็นควยอะไร เอออีเหี้ยอีส้นตีน
อีควายกูจะบอกให้สมองกูมันลื่นไหลอีควายอีดอกนี่สมองอยู่กับที่อีสัตว์กูไม่รู้อีหมาจนตับแบบอีควายจำสิตายแบบกูที่อีแดแพดาดีอีควาย
โอ้โหสมองมึงมีสมองด้วยเหรอ กูว่ามึงไม่มีสมองหรอกมั้งมึงลืมเอาสมองมาหรือเปล่าวะ
ไอ้แม่อีควายหน้าตาอย่าแพนด้าอีควายอีโห
พ่อแม่มึงเย็ดกันท่าไหนท่าพิสดารเหรอถึงไม่มีสมองอ่ะพ่อลูกออกมาลืมเอาสมองมาด้วยอีเหี้ยส้นตีน
ไอ้ควายกูจะบอกเย็ดท่าไหนท่ามงท่าหมาเรื่องของกูอีสัตว์มึงจะไปเย็ดท่าอะไรเฮลิคอปเตอร์บ้านพ่อเดี๋ยวแม่อีควายด่าตายอีหลาพี่ควาย
เออแล้วมึงไปควยอะไรอีส้นตีนนี่น่าหินเป็นส้นตีนอะไรล่ะอีเหี้ยนี่
ไม่มีใครอยากจะเย็ดกับมึงเลยควายหน้าตายเลยสวดบนพ่อตายนั่งอยู่นั่งบนอีควายไม่รู้เป็นเหี้ยควายกูจะบอกให้ได้ไปตายดิเออ ไอ้แม่ไอ้ควายกูจะบอกพ่อกับแม่มันเย็ดท่าไหนก็ไม่รู้ที่ควายเกิดทางทำไม่ได้ไปส่งกับผมจะไปตายดิเออไอ้เหี้ย
มึงเออเหลอปะเนี่ยมึงเออเหลอปะเนี่ยเออมึงเออเหลอปะเนี่ยอีควย
แบบมึงเนี่ยควายกูจะบอกให้นะกูได้ยาวๆอีสัตว์ว้ายอากาศทุย
โอ้สภาพอีเหี้ย
อีดอกทองที่บ้านมันก็บ้านก็ไม่มีอยู่ที่สัตว์อีหมาจนตอบอี
โอ้
ควายกูจะบอกให้นะอีเด็กขอทานอีสมพงแบบเลยไปตายดิเหี้ย
โห สภาพว่าตัวเองไปนอนใต้สะพานลอยหรือเปล่าอีควย
อีควายกูจะบอกให้อีเด็กไร้บ้านแบบมึงที่ควายอยู่ในบ้านสังกะสีได้ควายเอาบ้านมาเป็นสังกะสีแล้วก็ออกน้อมตัวเองที่สัตว์เพราะอะไรไม่มีบ้านแบบมึงเลยไปตายเยอะแดกอีสัตว์
โอ้โหไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกอีเหี้ยหยิบปากไว้แดกข้าวเนาะแล้วมึงจะแดกได้แดกขี้ ก็เรื่องของมึงเนาะอีส้นตีนอยากแดกข้าวแดกขี้ก็เรื่องของมึง
ไอ้ควายกูจะบอกให้ตัวจริงนั่งเรียวอนิเมะนะรู้ป่ะไอ้ควายอีดอกทองที่ควายมันก็มันปึกจริงๆที่ควายเหี้ย
โอ้โหสภาพ บนสมองมึงอะไรบ้างมึงกินปลาบ้างนะอีเหี้ยอีส้นตีนอีเหี้ยนี่
กูดูดีกว่ามึงทุกอย่างไอ้สัตว์กูดูตั้งแต่ฐานะหน้าตาแบบกูได้ควายได้แม่ใครจะสู้แบบกูได้ดีควายอีบัง
โอ้โหสภาพ เออมันหน้ามันโหนกอีเหี้ยควย
ขายโรตีแบบกูได้ไปตายดีบ้าต้องอ่ะไอ้ควายตัวจริงไม่มีงานจะทำไม่มีใครรักมันหรอกไอ้ควายเพราะหน้าตาเป็นคนตัวอี
เสือกเหรออีเหี้ยอีควยแล้วมึงเป็นอะไรล่ะมึงเป็นอะไรกับกูเป็นอะไรกับชีวิตกูอะ
อย่างที่สัตว์เพราะอะไร
ชีวิตมึงเหงามากเหรออีเหี้ย
เยอะเป็นไรแล้วมันจะตายเลยไอ้ควายเวลาจะพูดก็พูดเป็นชัดถ้อยชัดคำแบบไอ้ควายไม่ใช่อยู่กับที่ไอ้ควายพวกไอ้ควายเออแดกจริงๆแล้วเพิ่งควายไปตายดิเอ้ยไอ้ควายกูจะบอกให้นะแบบมึงในสมองไม่ลื่นสมองไม่ไหลคิดไม่เป็นคิดไม่เป็นพ่อตายเพราะอะไรประดุกก็ที่ติดถูกไหมบ้านพ่อเด็กอีเด็กหูหนวกบ้านพ่อเด็กควายเด็กไม่มีใจไอ้สัตว์
ไม่มีใครสั่งสอนเหรออีควยส้นตีนนี่หน้าหีมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะ โอ้ไม่ต้องบอกกูหรอกไปบอกตัวเองเถอะเนาะอีเหี้ยไปบอกตัวเองค่ะ อีเหี้ยอีส้นตีนไปบอกตัวเองเถอะไปสั่งสอนตัวเองเถอะอีเหี้ย
ไอ้ควายไหนพวกเด็กไม่มีสมองที่ควายไม่รู้ใครแพ้ใครชนะที่ควายรู้แพ้รู้ชนะรู้ว่าใครอีดอกนี่ไม่รู้ไอ้ควาย อีควายกูจะบอกให้นะอีสมควรตายแบบมึงนี่ควายอีดอกทองมาเกาะแกะแบบกูที่ควายเย่พวกหยงอ่ะไอ้พวกเออแดกไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ย สภาพ โอ้ยอีดอกอีเหี้ยมึงเป็นควยอะไรกับกูล่ะอีเหี้ยเนี่ยนะหีพ่อแม่สั่งสอนบ้างไหมเนี่ยอีเหี้ย
ควยควยพี่สัตว์ควยหวยพ่อไงสัตว์ควายอยากกินควายเหรออีสัตว์ควายเฮ้ย
เออควยแม่มึงไอ้เหี้ย โอ้
ควายไม่ใช่หวยบ้านพ่อเรียกหวยอีสัตว์บ้านไหนเรียกหวยดิควาย
ควยบ้านพ่อมึงไอ้เหี้ยสมองมึง
เก็บ
ไอ้ควายเด็กอีสานเด็กใต้เด็ก
หูมึงดับปะเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ส้นตีนเนี่ยหู
เขาเรียกควายก็จะบอกอีเด็กภาคไทยบ้านไทยบ้านพ่อเรียกควายควายเขาเรียกควายอีสัตว์เรียกควายเหี้ย
มึงมีไหม ไอ้ควยส้นตีน
อีควายเด็กต่างประเทศแบบมึงจะไปตายดิควายเด็กแรงงานอีสัตว์อีควายเด็กใช้แรงงานดิเหี้ยอีเอ๋อ
ไอ้เหี้ย โอ้โหสภาพมึงอยู่ในสังคมแบบนั้นเหรอมึงถึงรู้อ่ะไอ้เหี้ย
ทำไมกูจะไม่รู้ไอ้สัตว์ก็มึงไอ้ควายกูเห็นมึงดิแม่ไอ้ควายเด็กกระพาเด็กไร้บ้านแบบมึงกูเห็นบ่อยอีควายเยอะจริงๆนะมึงไง
โอ้ กูรู้แหละว่ามึงอยู่ในสังคมแบบนั้นอะสังคมกะหรี่อะไอ้เหี้ยถึงรู้หีควยแตกหมดอะอีควย
ไอ้ควายเต็มที่ก็เป็นผู้รับใช้ในราชวงศ์ดีกว่าจะมาต่อรองต่อเถียงแบบมึงจะไปตายดิเยอะแดกดิควายแล้วสัตว์ตัวเพียนี่ควายเยอะ
ส้นตีน สภาพไอ้เหี้ย
ไอ้ควายลูกอีหนอแต่แบบมึงไอ้ควายสมควรตายไอ้เหี้ยมันเถียงกับกูเลยอีควายเหอแดกจริงๆนะมึงอ่ะ
เออแล้วมึงเป็นควยอะไรมึงเสือกอะไรกับกูล่ะอีเหี้ยนี่มึงเสือกชิบหายเลย เออไปกินเผือกกินอะไรมาชิบหายอีเหี้ย
ลิงพอน้องลิงเดี๋ยวพี่
ไอ้ควายกูจะบอกให้นะไอ้ควายมึงไอ้ควายสมชินไอ้ควายอีดอกทองไอ้ตัวจริงนั่งแดกปลาร้ากับพ่อไปที่ควายนั่งแดกเป็นต่อนเลยนะอีเหี้ย
เสือกชิบหาย โอ้โห สภาพเนาะ
ไอ้ควายจิ้มข้าวเหนียวกับแดกปลาร้าไอ้ควายฉีกปลาร้ากับพ่อมันไอ้ควายแล้วกิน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 กันไอ้เหี้ยอีน่าเกลียด
อ้าว เสือกอะไรกินอะไรกูเปล่าหูปะเออเสือกอะไร
ไอ้ควายไม่มีตังค์จะแดกไอ้ควายนั่งกินแกงส้มแกงใต้ปักใต้แบบพ่อมันไอ้ควายอีเด็กใต้บ้านพ่อไอ้เด็กเขาเรียกแบบมึงอะไรไปตายไอ้เด็กมงไอ้เหี้ย
โอ้โห สภาพเออ มึงแดกอะไรล่ะมึงแดกขี้หรือแดกหญ้าไอ้ควายส้นตีน
ขับไปดี
กูอะแดกทุกอย่างกูอะแดกทุกอย่าง
น้องเดมานี่
โอ้โหเหรอ
ไอ้สัตว์ใครจะเป็นแบบมึงที่ควายแดกขี้
มึงแดกขี้ด้วยเหรอไอ้เหี้ยมึงแดกทุกอย่างมึงแดกขี้แดกหญ้าเหรอไอ้ควาย
กูจะแดกทำเหี้ยอะไรโง่จริงๆมนุษย์บ้านพ่อแดกขี้สัตว์ใครมันสอนมึงเนี่ย
อ้าวมึงบอกว่ามึงแดกทุกอย่างไม่ใช่เหรอสภาพไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย ไม่ชอบมันพูดไม่ชัดเลย
มีคลิปไหมมีคลิปไหมมีคลิปไหมมันจะได้รู้ว่าอีดอกนี่มันดับมีคลิปป่ะ
โดนตบมือดิ
มีคลิปไหมอีดอกนี่มันจะได้รู้มันดับ
มีอัดอยู่อัดอยู่ อัดอยู่อัดอยู่
มีคลิปป่ะ
สัพเพ
โอ้โห
มีอัดอยู่อัดอยู่
ติดควยอะไรก่อน
อัดอยู่อัดอยู่7 นาทีแล้ว
เอออ่ะอีดอกนะอีสัตว์พ่องตายมีคลิปได้ไหมไอ้ควายถ้าจะมาเถียงกับกูว่ากูดับให้มึงนี่ควายมึงเป็นโง่
อ่าแล้วมึงไปคุยอะไรอีส้นตีนนี่มึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะเป็นส้นตีนอะไร ฮะ
มาเพื่อนออกมานี่
มายุ่งกับชีวิตกูมึงเป็นส้นตีนอะไรใครจุดธูปเรียกมึงมาอีเหี้ย
มันไม่ได้ยิน
สัมภเวสีอีสัตว์
ก็มึงมันโง่ไง
ออกมามัน
กูจะบอก
โอ้
ไม่ได้ยิน
ให้นะมึงจะไปอยู่ในสังคมเลือนๆไม่ได้หรอกนะถ้าด่าโง่ขนาดนี้กูจะสอนให้นะ
อีเหี้ยมึงฉลาดมากมั้ง ควย ดูในสังคมแบบมึงคงเป็นสังคมลูกกะหรี่ไอ้เหี้ย
สังคมแบบกูดังทำไมกูดังอ่ะกูดังอ่ะกูดัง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 ทำไม
โอ้โหสังคมกะหรี่เหรอเออหีควยแตนหีควยแตนอะไรเหรออีเหี้ย
เอ้ยเอ้ยหีควายแตกลูกอีหนอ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 แตก
โอ้โห อีด้านหนังแตกเลยอีควายมึงต้องเป็นส้นตีนอะไรล่ะ
อีลูกอีหนอแตกลูกอีหนอแตกลูกอีหนอแตก
โอ้โหลูกอีควายลูกอีส้นตีนอีหน้าหนังหีแม่มึงนี่พ่อลูกมาหน้าหีแบบมึงไงอีควาย
อ่ะอันนี้หน้ามึงเหรอ ไอ้เหมยไอ้เหมยหน้าที่มึงส่งมานี่หน้ามันใช่ไหมเหมย
ควายส้นตีน
ปิดแล้วอ้วน
เหมยหน้ามันเหรอโอ้ยทำไมหน้าเป็นนี้ควายหน้าตาอย่างเอเลี่ยนเลยตาก็ห่างเหี้ย
โอ้โหสภาพดูหนังหน้าตัวเองเนาะเออไปส่องกระจก
หน้าเหมือนควยปะหน้าเหมือนควยปะ
เฮ้ยกู
เนาะ
จมูกควยจมูกควยลิงลิง
รู้สึกว่าจมูกกูอะแหมบแล้วนะอีสัตว์อีดอกนี่
ไอ้ลิงอะลิง
โอ้
จมูกแหมบกว่ากู
ไม่ใช่
โหสภาพ
อีกอีสัตว์คือไม่มีจมูกเลย
ไม่แมบจมูกควยน้อง
มึงใช้จมูกมึง
ไอ้เหี้ย
จมูกควยจมูกควย
หายใจหรือไงกูถามหน่อยใช้จมูกมึง
เออจมูก
ไอ้เหี้ยปาก
หายใจหรือไง
เนี่ยก็ปากจิ้งเหลน
จมูก
กูถามหน่อย
ไอสัตว์ดูจมูกก็เหมือนหมูไอ้ควายตา
ควย
จมูกควย
ก็ห่างไอสัตว์หน้าตาเอเลี่ยนเลยเหี้ยน่าเกลียด
ควยควยหมูน้องจมูกเหมือนควย
จมูกควย จมูกควยดูให้ดี
โอ้โหอีควายอีส้นตีน
ไอ้ลิงจมูกควยน้อง
มึงดูหน้ามันดิอ่ะส่งคลิปมาให้หน่อยนะคนชื่อเจเจอ่ะเดี๋ยวจะเอาไปแปะกับหน้ามัน
จมูกควยดี จมูกควยเหี้ยมึงดูดีๆดิเหมือนควยไหมอะ
เดี๋ยวกูจะเอาไปแปะกับหน้ามันไอ้สัตว์ว่าหน้าตาเหมือนเอเลี่ยนไอ้เหี้ย
เสือกอะไรกับกูละเออเสือกอะไรกับกูละเออกูใช้จมูกมึงหายใจหรือไงเออกูใช้จมูกแม่มึงหายใจหรือไงเป็นยังไงก็เรื่องของกูไหมมันเป็นหนักส่วนไหนของมึงเป็นหนักอวัยวะส่วนไหนของมึงอีสัตว์
ทำไมอีควายอีแตกแขนงแบบมึงดีควายกูจะบอกก็ได้ไปตายดิกูจะมารุมประนงประนามกูก็ไม่ได้นะอีสัตว์
เป็นหนักอวัยวะส่วนไหนของมึงมึงเป็นหนักหัวแม่
เขามีแต่
อ๋อ
มึงหรือ
ควยฉา
มันหนักทุก
ไง
เบนซ์เนี่ยเหี้ยจมูกฉาเบนซ์นี่สัตว์
ส่วนอีควายกูจะหนักได้ยังไงกูไม่อ้วนแบบมึงอ่ะกูจะหนักตัวทำไมอ่ะกูไม่ได้อ้วนอ่ะกูจะหนักทำไม
โอ้โหสภาพเออแล้วเป็นยังไงล่ะกูไปแดกตู้กับข้าวบ้านแม่มึงไงอีเหี้ยนี่
แล้วใครบอกว่ามึงมาแดกมึงบอกว่ากูอ้วนมึงมาแดกข้าวกูบ้าตอนไหนนี่สัตว์
ไอ้เหี้ยจมูกฉาเบนซ์นี่สัตว์เอ้ย เหี้ยจี้เลย
ๆเหี้ย
แล้วหน้ามันเหมือนปลาปักเป้าอ่ะไอ้สัสลืม
เออไปแดกตูดข้าบ้านแม่มึงไง
เฮ้ยแล้วใครบอกให้มึงมาแดกกูจุดธูปเรียกมึงก็ไม่มาอีสัตว์กูจะเรียกมึงอีก
หน้ามัน เหมือนปลาปักเป้าจัดไอ้เหี้ยหน้าโคตรทอง
เออกูก็ไม่จุดธูปมึงมาห้องนี้นี่เออมึง
ทำไมอ่ะ
เออไม่มีใครจุดธูปมานะมา
มาทำควยอะไรกูธูปเรียกมึงมาหรือไง
เอาเรื่องของกูก็มี
เออ
เออ
คนเรียกกูมากูเลยมาอีสัตว์
มึงไม่ได้จุดธูปกระจอกนะอีเหี้ยนี่
ทำไมกูมา
มึงดูใต้ตามันดิ
แล้วหลอนเหรออีสัตว์กูมาแล้วหลอนเหรออีสัตว์กูมาแล้วหลอนมึงเลยเหรอฮะ
เออ มึงมาแล้วเหรอไอ้เหี้ยจุดธูปเรียกมาหรือไงถึงมาล่ะไอ้เหี้ยนี่เป็นต้นตีนอะไรเหรอไอ้ควย
กูมาแล้วมึงหลอนนะ ฮัลโหลกูมาแล้วมึงหลอนเหรออีสัตว์อีเอเลี่ยนอีเหี้ย
เออ
ฮัลโหลกูมาแล้วมึงหลอนเหรออีเอเลี่ยน
มึงเออเหรอปะเนี่ยเสือกอะไรมึงยุ่งเรื่องอะไรของเขา
เอเลี่ยน
แพ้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 
น่ารักอะ
อีสัตว์กูมาแล้วมึงหลอนใช่ไหมอีเอเลี่ยนอีสัตว์เห็นกูแล้วกระวนกระวายใช่ไหมอีเอเลี่ยนเนอะ
แพ้ ไม่ไม่ไม่จบ จบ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 แพ้คือแพ้ฮะแพ้คือแพ้ฮะยอมรับความพ่ายแพ้หน่อยฮะ
ไอ้ดอกอ่ะเดี๋ยวกูจะแปะไอจีนะอีสัตว์แล้วก็ไปดูคลิปมึงนะแม่มึงจะได้รู้ว่าทำไมมึงดับอีควายอ่ะ
อ่า
เฮ้ยอย่าแบนกันเล่นไอ้เหี้ยอย่าไปแบนกัน